นี่หนังสือเล่มนั้นของฉันนะ
นี่คือบ้านของผม มีมันโถไหม
ไม่มี ฉันมีขนมเปี๊ยะธัญพืชที่ทำเองอยากชิมไหมล่ะ
เอามาเถอะ
หอมจังเลยฉันก็อยากกินเหมือนกันเนาะ
ก็อร่อยดี
แน่นอนอยู่แล้ว
นี่ ถ้ามีผักดองจะดีกว่านี้
เหลียงมู่เจ๋อ คุณเคยได้ยินไหมว่าเมื่อก่อนมีผู้ชายคนหนึ่งเรียกใช้รูมเมทหมอของเขาไม่หยุดให้ทำโน่นทำนี่ ท้ายที่สุดก็มีอยู่วันหนึ่ง รูมเมทหมอของเขาก็วางยาพิษเขาตายโดยที่ผีสางเทวดาก็ไม่รู้ ไม่เคยได้ยินเรื่องเล่านี้เลยเหรอ
ผมเคยได้ยินเรื่องหนึ่งนะ ว่ามีทหารหน่วยรบพิเศษคนหนึ่งถูกคนอื่นวางยาพิษ3 วิก่อนที่พิษจะกำเริบเขาชกคนที่วางยาตายคุณเคยได้ยินไหม
คนไร้ประโยชน์
ขอบคุณนะ
นี่ หนังสือเล่มนี้สนุกใช่ไหม เดาออกหรือยังว่าใครเป็นฆาตกร
ไม่ใช่อุเมดะฮาชิโร่แน่
ไม่ใช่เขาอยู่แล้วที่จริงแล้วเป็นแบบนี้ฉันจะเล่าให้ฟังเองนะ สุดท้ายเป็นมิทาราอิที่ไขปริศนาของเวทมนต์สังหารคนด้วยโหราศาสตร์ได้สำเร็จ เป็นยังไงสุดยอดไปเลยใช่ไหม ฉันยังมีนิยายสืบสวนสอบสวนอีกเพียบเลยนะฉันเล่าตอนจบให้คุณฟังได้หมดเลยอะ
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
iQIYI。